แสงที่ได้จากการเหยียบผู้อื่นนั้นอาจจ้าชั่วคราว มันอาจทำให้เรารู้สึกว่าตัวเองสูงส่ง เหนือกว่าได้ชัยชนะในโลกของการแข่งขัน แต่ในความจริงแท้ของธรรมะ แสงนั้นไม่ใช่แสงแห่งปัญญา หากเป็นเพียงเปลวไฟของกิเลสที่กำลังลุกไหม้ และวันหนึ่ง เมื่อไฟนั้นมอดดับ แสงแห่งกรรมจะย้อนกลับมาส่องให้เราเห็นตัวเองอย่างชัดเจนที่สุด ขอเจริญพรทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ธรรมะใจสงบเมื่อพบธรรม วันนี้หัวข้อที่เราจะพูดถึงคือ แสงแห่งกรรมส่องทางชีวิตให้เห็นผลของการกระทำในโลกที่เต็มไปด้วยการแข่งขัน ความอยากเอาชนะ ความอยากเหนือกว่าผู้อื่น มนุษย์มากมาย เผลอเหยียบย่ำผู้อื่นโดยไม่รู้ตัว เหยียบด้วยคำพูด เหยียบด้วยความคิด เหยียบด้วยการกระทำที่เอาแต่ได้ โดยคิดว่าแสงที่ตนได้จากชัยชนะนั้นคือความสำเร็จ แต่แท้จริงแล้ว ทุกครั้งที่เราเหยียบใคร ใจเราก็กำลังจมอยู่ใต้เท้าของตัวเองเช่นกัน เพราะไม่มีใครก้าวขึ้นสู่ความสุขที่แท้ได้ด้วยการทำร้ายผู้อื่น พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า สัตว์ทั้งหลายย่อมเป็นไปตามกรรม คำนี้ไม่ได้หมายถึงการลงโทษ แต่หมายถึงความยุติธรรมของธรรมชาติ เหมือนเงาที่ตามตัวทำดีเงาก็ตามดีทำชั่วเงาก็ตามชั่ว ไม่มีใครหนีเงาของตนได้ ต่อให้วิ่งเร็วเพียงใด เงาก็ยังตามทัน การเหยียบผู้อื่นคือการเหยียบใจของตนให้ต่ำลง เพราะใจที่ต้องการยกตัวเองด้วยการกดคนอื่น นั่นคือใจที่ยังไม่เห็นคุณค่าของเมตตา ยังไม่รู้จักคำว่าพอ เมื่อตาเห็นแต่ข้อผิดของผู้อื่น ใจก็จะมืดบอดต่อความดีในตนเอง และเมื่อใจมืดบอด แสงแห่งปัญญาย่อมไม่อาจเกิด ในทางกลับกัน คนที่ไม่เหยียบผู้อื่น ไม่พูดเพื่อลดค่าคนอื่น ไม่คิดร้าย ไม่แข่งขันด้วยความอิจฉา เขากลับจะมีแสงบางอย่างที่ไม่ต้องสร้าง มันเปล่งออกมาจากภายใน นั่นคือ แสงแห่งธรรม แสงแห่งเมตตา และแสงแห่งปัญญาที่พระพุทธองค์ทรงสอนให้เราฝึกเห็น เพราะเมื่อเราหยุดเหยียบคนอื่น เราจะเริ่มยืนอยู่บนพื้นแห่งสติ เห็นว่าแท้จริงแล้วทุกคนกำลังเดินทางด้วยกรรมของตน ใครทำดี ผลดีย่อมตามมา ใครทำชั่ว ผลชั่วย่อมตามไป ไม่มีใครได้แสงแท้ด้วยการดับแสงของคนอื่น ดังนั้น ถ้าท่านกำลังเดินอยู่บนเส้นทางที่มีทั้งความอิจฉา การเปรียบเทียบ หรือความอยากเหนือกว่าผู้อื่น จงหยุดสักนิด แล้วหันมามองใจตัวเอง ถามเบาๆว่า เรากำลังสร้างแสงหรือสร้างเงา เพราะแสงแห่งกรรมจะไม่ถามว่าเราอยากได้ผลแบบไหน แต่มันจะตอบแทนตามสิ่งที่เราทำทุกขณะ
ในโลกทุกวันนี้ มนุษย์จำนวนมาก วิ่งหาความสำเร็จ วิ่งหาความโดดเด่น อยากมีชื่อเสียง อยากให้คนยอมรับ แต่ระหว่างทางนั้น หลายคนกลับลืมมองว่าตัวเองกำลังเหยียบอะไรอยู่ บางคนเหยียบหัวผู้อื่น เหยียบความรู้สึกของคนที่เคยช่วยเหลือ เหยียบความดีที่ตัวเองเคยมี เพื่อแลกกับสิ่งที่เรียกว่า ความสำเร็จชั่วคราว แต่แสงที่ได้จากการเหยียบเช่นนั้น มันไม่ใช่แสงแห่งธรรม มันคือเปลวเพลิงของกิเลสที่แผดเผาใจให้หลงคิดว่า ตนมีคุณค่า เพราะอยู่สูงกว่าใคร พระพุทธเจ้าทรงสอนว่า โลกนี้ไม่มีใครสูง ไม่มีใครต่ำ มีแต่ผู้ที่กำลังเรียนรู้ และผู้ที่ยังไม่รู้ คำนี้สะท้อนว่าทุกชีวิตกำลังอยู่บนเส้นทางแห่งกรรม ไม่มีใครดีกว่าหรือเลวกว่าตลอดไป แต่ทุกคนกำลังเก็บเกี่ยวผลแห่งการกระทำของตน บางคนสร้างแสงด้วยการให้ ด้วยเมตตา ด้วยคำพูดที่อ่อนโยน บางคนสร้างเงาด้วยความอิจฉา ความเกลียด และความอยากเอาชนะ ซึ่งสุดท้าย แสงหรือเงานั้นก็จะสะท้อนกลับมาที่ใจของเขาเอง ในสังคมปัจจุบัน เรามักเห็นผู้คนยกตนข่มผู้อื่น ใช้ความสำเร็จของตัวเองเป็นเครื่องวัดคุณค่าคนอื่น ใช้คำพูดดูถูกเพื่อยกตัวเองให้เด่นขึ้น แต่นั่นคือทางที่ห่างไกลจากธรรมะ เพราะแท้จริงแล้ว คนที่ต้องเหยียบคนอื่นเพื่อยืนอยู่นั้น คือคนที่ยังไม่มั่นคงในใจตัวเอง ยังไม่เห็นคุณค่าแท้ของตน ยังกลัวการดับของอัตตา กลัวความเงียบ กลัวการไม่มีใครเห็น จึงต้องสร้างแสงปลอมๆขึ้นมาบังความมืดในใจ แต่ธรรมชาติของแสงเทียมนั้น มันจ้าไม่นาน พอไฟดับความมืดก็กลับมา เหมือนความสุขที่เกิดจากการเหยียบผู้อื่น มันสุขเพียงแวบเดียว แต่ใจลึกๆจะไม่สงบเลย เพราะรู้ว่าความสุขนั้นแลกมาด้วยความทุกข์ของคนอื่น เมื่อเวลาผ่านไป ความรู้สึกผิด ความว่างเปล่า และผลแห่งกรรมจะค่อยๆส่องให้เห็นว่า เราคือผู้สร้างเงานั้นด้วยมือตนเอง พระพุทธองค์ตรัสว่า ผู้ใดทำร้ายผู้อื่น ผู้นั้นย่อมทำร้ายตนเอง เพราะทุกการกระทำที่เกิดจากอกุศลจิต แม้จะไม่เห็นผลทันที แต่จะสะสมอยู่ในใจ เหมือนน้ำหยดลงหิน วันหนึ่งก็เจาะได้ กรรมก็เช่นกัน มันไม่ได้มาทันใจ แต่มันไม่เคยหายไป เมื่อถึงเวลาสุกงอม ผลย่อมเกิด และแสงแห่งกรรมจะส่องให้เราเห็นตนอย่างไม่สามารถหลีกหนีได้ ดังนั้น หากเรารู้ตัวว่าเคยเหยียบใคร เคยพูดทำร้ายใคร เคยใช้คำพูดที่ทำให้ผู้อื่นเจ็บ จงอย่าหลบหนีความจริง แต่ให้หยุด พิจารณา ตั้งสติ และยอมรับ เพราะการรู้ตัวคือจุดเริ่มต้นของการดับกรรม ไม่ใช่ด้วยการหนี แต่ด้วยการกลับมาดูใจตนเอง เห็นความหลง ความโกรธ ความอิจฉา แล้วเรียนรู้ที่จะวางมันลง ผู้ที่เข้าใจธรรมะจริง ๆ จะรู้ว่า การชนะใจตนเองสำคัญกว่าการชนะคนอื่น เพราะคนที่ชนะผู้อื่นด้วยวาจา ด้วยอำนาจ ด้วยกลอุบาย เขายังต้องต่อสู้ต่อไปไม่รู้จบ แต่คนที่ชนะใจตัวเอง หยุดได้เมื่อรู้ว่าไม่มีอะไรต้องแย่งชิง ไม่มีอะไรต้องเหยียบ เขาจะพบความสบาย ความสงบ และแสงแห่งธรรมที่ส่องจากภายใน ไม่ต้องการคำชม ไม่ต้องการคนเห็น เพราะใจเขาได้เห็นแล้ว และนี่แหละ คือแสงแห่งกรรมที่แท้จริง มันไม่ได้มีไว้เพื่อลงโทษใคร แต่มันคือครูผู้ยิ่งใหญ่ ที่จะส่องทางให้เราเห็นผลแห่งการกระทำของตน เพื่อให้รู้จักเปลี่ยน รู้จักเติบโต และรู้จักใช้ชีวิตอย่างมีสติและเมตตา เพราะแสงแห่งกรรมไม่เคยหลอกใคร มันเพียงสะท้อนสิ่งที่เราเป็น เพื่อให้เราได้เรียนรู้และกลับมาสร้างแสงที่แท้จริงจากใจที่บริสุทธิ์ ในความจริงของชีวิตคนปัจจุบัน ทุกคนต่างกำลังต่อสู้กับความคาดหวังของสังคม ต่อสู้กับความต้องการของตนเอง และต่อสู้กับความกลัวลึกๆในใจ ที่ไม่อยากเป็นคนล้มเหลว ไม่อยากถูกมองว่าแพ้ จึงทำให้หลายคนยอมเหยียบใครบางคน เพื่อให้ตัวเองดูสูงขึ้น แต่สิ่งที่คนเหล่านั้นไม่รู้คือ ทุกครั้งที่เราเหยียบใคร ใจเราจะค่อยๆเหยียบตัวเองให้ต่ำลงโดยไม่รู้ตัว เพราะการทำร้ายผู้อื่นไม่ได้ลดทุกข์ของเรา แต่กลับเพิ่มทุกข์ในจิตให้หนาแน่นขึ้นเรื่อยๆ เหมือนหินที่ทับอยู่บนใจ จนวันหนึ่งมันหนักจนเราทนไม่ไหว ชีวิตในยุคนี้เต็มไปด้วยภาพลวงตา เราเห็นแต่ความสำเร็จของคนอื่น เห็นแต่สิ่งที่เขามี แล้วก็เริ่มรู้สึกว่าเรายังไม่พอ เริ่มอิจฉา เริ่มเปรียบเทียบ เริ่มอยากเอาชนะ ความรู้สึกเหล่านี้มันเหมือนยาพิษที่ค่อยๆลามในใจทำให้เรามองโลกด้วยความโกรธ มองคนอื่นเป็นคู่แข่ง ทั้งที่ความจริงแล้ว ทุกคนกำลังเดินอยู่บนเส้นทางของตัวเอง เส้นทางของกรรมที่ไม่มีใครเดินแทนกันได้ เราอาจเดินช้ากว่า แต่ถ้าเดินด้วยสติและเมตตา ทางนั้นย่อมนำไปสู่ความสงบที่แท้จริง พระพุทธเจ้าทรงสอนว่า จิตที่เศร้าหมองเพราะความอิจฉาเป็นประตูที่ปิดกั้นปัญญา เพราะเมื่อใจเราเต็มไปด้วยการเปรียบเทียบ เราจะไม่เห็นคุณค่าของสิ่งที่เรามี จะไม่เห็นความดีที่ตัวเองได้ทำ และจะไม่มีวันรู้จักคำว่าพอ ความไม่พอนี่เองที่เป็นต้นเหตุแห่งทุกข์ มันผลักให้เราวิ่ง ให้เราแย่ง ให้เราเหยียบ โดยไม่รู้ว่าทุกก้าวที่เหยียบลงไป เรากำลังเหยียบเข้าสู่วงจรของกรรม ที่วันหนึ่งจะย้อนกลับมาให้เราได้ชดใช้ด้วยน้ำตาและความเสียใจ
ผู้ที่เข้าใจธรรมะย่อมรู้ว่าไม่มีอะไรได้มาฟรี ทุกสิ่งที่เรามีคือผลของเหตุที่เราทำไว้ ถ้าอยากได้แสงแห่งความสุข เราก็ต้องสร้างเหตุแห่งความดี ถ้าอยากได้แสงแห่งปัญญา เราก็ต้องละความหลง ถ้าอยากได้แสงแห่งความสงบ เราก็ต้องดับไฟแห่งความโกรธในใจ ไม่มีใครทำแทนเราได้ แม้พระพุทธเจ้าก็เพียงชี้ทาง แต่การเดินต้องเดินเอง การเห็นต้องเห็นด้วยใจของตน ในโลกที่ทุกคนต่างพยายามจะเป็นใครบางคน พระธรรมกลับเตือนให้เรากลับมาเป็นตัวเราเอง ไม่ต้องเหยียบใคร ไม่ต้องแย่งใคร เพราะไม่มีใครเอาอะไรไปได้ แม้แต่เศษธุลีเดียว สิ่งเดียวที่ติดตามเราไปได้ คือกรรมและผลแห่งกรรมเท่านั้น ชีวิตจึงไม่ใช่การแข่งให้ถึงก่อน แต่คือการรู้เท่าทันใจ ในทุกก้าวที่เดิน ทุกคำที่พูด และทุกความคิดที่เกิด เพราะสิ่งเหล่านั้นคือเมล็ดพันธุ์แห่งกรรมที่เรากำลังหว่านลงในจิตทุกวัน ถ้าหว่านด้วยเมตตา ผลย่อมเป็นสุข ถ้าหว่านด้วยความโกรธ ผลย่อมเป็นทุกข์ ไม่มีข้อยกเว้น เมื่อเรารู้เท่าทันเช่นนี้ เราจะเริ่มเห็นว่า แสงที่แท้จริงไม่ได้มาจากการมีมากกว่าคนอื่น แต่มาจากการมีใจที่เบา มีเมตตาที่ลึก และมีสติที่มั่นคง เพราะเมื่อใจเบา โลกก็ไม่หนัก เมื่อใจมีเมตตาศัตรูก็กลายเป็นครู และเมื่อใจมีสติ ความมืดของกรรมก็กลายเป็นแสงแห่งปัญญา ที่ส่องทางให้เราเห็นหนทางหลุดพ้น แสงที่ไม่ต้องขโมยจากใคร ไม่ต้องเหยียบใคร แต่เกิดจากความจริงใจ และความดีที่เราปลูกไว้ในใจของตัวเอง ซึ่งนั่นคือแสงแห่งกรรมที่เปลี่ยนจากการส่องเตือน มาเป็นการส่องทางสู่ความพ้นทุกข์อย่างแท้จริง เมื่อเราเริ่มเห็นความจริงของชีวิต เราจะเข้าใจว่าไม่มีใครหลีกหนีผลของการกระทำได้เลย ต่อให้เราพยายามหลบ ต่อให้เราพยายามลืม ต่อให้เราทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่ใจนั้นมันรู้ มันจำ และมันบันทึกทุกสิ่งไว้อย่างละเอียด เหมือนเงาที่ไม่เคยหายไป แม้แสงจะดับ พระพุทธเจ้าทรงสอนว่า กรรมย่อมติดตามสัตว์ไปเหมือนล้อหมุนตามรอยเท้าโคที่ลากเกวียน นั่นหมายความว่าไม่มีใครหนีพ้นผลแห่งกรรมได้เลย เมื่อเหตุพร้อมผลย่อมปรากฏ ไม่ว่าช้าหรือเร็ว มันย่อมมาถึงอย่างแน่นอน คนในยุคนี้จำนวนมากหลงเข้าใจผิดว่า ความสำเร็จคือการได้มากกว่าคนอื่น ได้ชื่อเสียง ได้เงินทอง ได้อำนาจ แต่พระธรรมไม่ได้วัดคุณค่าชีวิตจากสิ่งที่เรามี พระธรรมวัดจากสิ่งที่เราเป็น ถ้าเรามีมากแต่ใจเต็มไปด้วยความอิจฉา เต็มไปด้วยความหลง เต็มไปด้วยการเบียดเบียน นั่นคือความมั่งคั่งที่เปลือกนอก แต่ภายในกลับว่างเปล่า พระองค์ตรัสว่า ผู้มีทรัพย์แต่ไร้ธรรมะย่อมเป็นผู้ยากจนในใจ เพราะใจที่ไม่รู้จักพอจะไม่มีวันรู้จักคำว่าพอเพียง และจะไม่มีวันหยุดแสวงหาจนกว่าจะล้มลงด้วยความทุกข์ของตนเอง เมื่อเรามองรอบตัว เราจะเห็นคนที่ดูเหมือนมีทุกอย่าง แต่กลับไม่มีความสุข เพราะพวกเขายังต้องแข่ง ยังต้องเปรียบเทียบ ยังต้องรักษาหน้าตา ยังต้องพยายามให้คนอื่นเห็นว่าตัวเองดีกว่า นั่นคือความเหนื่อยที่ไม่มีวันจบ เหมือนวิ่งบนลู่วิ่งที่ไม่มีเส้นชัย พระพุทธเจ้าทรงชี้ว่า ทุกข์เกิดเพราะตัณหา ความอยาก ความทยาน ความอยากมี อยากเป็น อยากชนะ คือเชื้อเพลิงของไฟในใจ และไฟนี้เองที่ทำให้เรามองไม่เห็นแสงแห่งธรรม เพราะใจที่ร้อนย่อมมืดบอด ย่อมไม่เห็นหนทางแห่งความสงบ ในทางกลับกัน ผู้ที่เริ่มรู้จักปล่อยวาง เริ่มรู้จักให้อภัย เริ่มรู้จักเมตตา ใจเขาจะเย็นลงทีละน้อย เมื่อใจเย็นปัญญาจะเกิด และเมื่อปัญญาเกิด แสงแห่งกรรมจะไม่ใช่สิ่งที่น่ากลัวอีกต่อไป แต่มันจะกลายเป็นครูที่ส่องให้เราเห็นเหตุและผลอย่างตรงไปตรงมา เราจะเริ่มเห็นว่าสิ่งที่เราเจอในวันนี้ไม่ใช่การลงโทษ แต่คือการเรียนรู้ ทุกข์ที่เกิดขึ้นไม่ใช่เพราะฟ้าไม่ยุติธรรม แต่เพราะเรายังมีสิ่งที่ต้องเข้าใจและปล่อยวาง พระองค์ตรัสว่า เมื่อใจเข้าใจธรรม ทุกข์ก็กลายเป็นทางแห่งการพ้นทุกข์ เพราะทุกข์คือบทเรียนไม่ใช่ศัตรู ถ้าเราเริ่มเข้าใจเช่นนี้ เราจะไม่กลัวกรรม แต่จะเคารพกรรม เราจะไม่หลีกหนีแสงที่ย้อนมาส่อง แต่จะมองมันด้วยปัญญา เห็นว่ามันกำลังบอกเราว่า นี่คือผลแห่งเหตุที่เราสร้างไว้ เมื่อเห็นเช่นนั้น ใจจะเริ่มยอมรับ และเมื่อยอมรับ ใจจะเริ่มวาง และเมื่อวางได้ ใจจะเริ่มเบา ความเบานั้นเองคืออิสรภาพ คือจุดเริ่มต้นของการพ้นทุกข์ ไม่ใช่ด้วยการหนีกรรม แต่ด้วยการเข้าใจกรรม และไม่สร้างเหตุให้ต้องเวียนวนในวัฏฏะอีกต่อไป ชีวิตจึงไม่ใช่การหาทางหนีแสงแห่งกรรม แต่คือการเรียนรู้ที่จะอยู่กับมันอย่างมีสติ เห็นความจริงตามที่เป็น ไม่ปฏิเสธ ไม่โกรธ ไม่กลัว และไม่เหยียบใครเพื่อจะส่องแสงของตัวเอง เพราะแสงที่แท้จริงไม่ต้องเบียดเบียนใคร มันเกิดขึ้นจากใจที่สว่างด้วยปัญญา ใจที่เต็มด้วยเมตตา และใจที่เข้าใจว่าทุกสิ่งในโลกนี้ล้วนเป็นไปตามเหตุและผล ไม่มีใครได้เปรียบใครในระยะยาว เพราะสุดท้ายแสงแห่งกรรมจะส่องให้เห็นความจริงของทุกชีวิตอย่างเที่ยงธรรม อย่างไม่เลือกข้าง และอย่างอ่อนโยนต่อผู้ที่พร้อมจะตื่นรู้
เมื่อเราย้อนมองชีวิตอย่างตรงไปตรงมา เราจะเห็นว่าทุกสิ่งที่เกิดขึ้นกับเรานั้นไม่ใช่เรื่องบังเอิญ ทุกคำพูดที่เราเอ่ย ทุกการกระทำที่เราเลือก และแม้แต่ความคิดที่ผุดขึ้นมาในใจเพียงชั่ววูบ ล้วนมีผลสะสมเป็นพลังกรรม ที่ค่อยๆ สร้างเส้นทางชีวิตให้เราเดินอยู่ในปัจจุบัน
บางคนเกิดมามีพร้อมทุกอย่าง บางคนเกิดมาท่ามกลางความยากลำบาก แต่แท้จริงแล้ว สิ่งเหล่านั้นไม่ใช่รางวัลหรือการลงโทษจากใคร หากเป็นผลแห่งกรรมที่แต่ละคนเคยกระทำไว้ ทั้งในชาตินี้และชาติปางก่อน พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่า สัตว์ทั้งหลายย่อมเป็นไปตามกรรม คำสั้นๆนี้คือหัวใจของความยุติธรรมในจักรวาล ในชีวิตปัจจุบันเรามักเห็นคนบางคนที่ได้ดีจากการโกง จากการหลอกลวง จากการเหยียบผู้อื่น แล้วเราก็อดคิดไม่ได้ว่าทำไมกรรมถึงยังไม่ตามทัน ทำไมความดีจึงดูเหมือนแพ้ แต่แท้จริงแล้ว กรรมไม่เคยหายไปไหน มันเพียงรอเวลา เหมือนเมล็ดพันธุ์ที่ต้องใช้เวลาเติบโต บางเมล็ดงอกเร็ว บางเมล็ดงอกช้า แต่สุดท้ายทุกเมล็ดต้องงอก และผลแห่งกรรมนั้นต้องให้ผลอย่างแน่นอน เมื่อถึงวันที่ผลนั้นออกดอก เราจะรู้เองว่าทุกสิ่งที่เกิดขึ้นกับเรานั้นยุติธรรมที่สุดแล้ว ในโลกยุคนี้ที่คนเราวิ่งตามความสำเร็จ ความร่ำรวยและคำชม หลายคนลืมไปว่า ความสุขที่แท้ไม่ได้อยู่ที่การมีมากกว่าใคร แต่อยู่ที่ใจที่ไม่เบียดเบียน พระธรรมสอนให้เรารู้จักละอัตตา หรือความเห็นแก่ตัวที่คิดว่าตัวเราเป็นใหญ่ เพราะอัตตานี่แหละคือรากของการเหยียบผู้อื่น เมื่อใดที่เราอยากให้ตัวเองสูง ใจเราจะเริ่มกดคนอื่นให้ต่ำ และเมื่อใจเริ่มกด ความเมตตาก็จะหายไป เหมือนน้ำที่เริ่มแห้ง เมื่อไม่มีเมตตา ใจจะร้อน และเมื่อใจร้อน ปัญญาย่อมดับทำให้เรามองไม่เห็นความจริงของชีวิต แต่ถ้าเรามีสติรู้เท่าทัน เห็นความอยาก เห็นความโกรธ เห็นความอิจฉาในใจ แล้วไม่ปล่อยให้มันนำทาง ใจเราจะเริ่มเย็นลง จะเริ่มเห็นว่าคนทุกคนล้วนกำลังเรียนรู้กำลังสร้างเหตุและผลของตนเอง ไม่มีใครดีกว่าใคร ไม่มีใครต่ำกว่าใคร ทุกคนกำลังอยู่ในเส้นทางแห่งการชดใช้ และเรียนรู้จากกรรมของตน เมื่อเราเห็นเช่นนี้ ใจจะอ่อนโยนลง ความแข็งกร้าวจะละลาย และแสงแห่งธรรมจะเริ่มส่องจากภายใน แสงนี้ไม่ใช่แสงของชนะ แต่เป็นแสงของการเข้าใจ พระพุทธเจ้าทรงสอนให้เราอยู่กับปัจจุบันด้วยสติ เพราะปัจจุบันคือจุดที่เราสามารถเปลี่ยนเหตุได้ ถ้าเรารู้ว่าที่ผ่านมาเราเคยสร้างกรรมไม่ดี เคยพูดทำร้ายใคร เคยล่วงเกินใครด้วยใจที่หลง พระองค์ไม่เคยตรัสให้เราตีตัวเอง แต่ตรัสให้เราตั้งสติและเริ่มใหม่ เพราะทุกลมหายใจคือโอกาสในการสร้างกรรมใหม่ เมื่อเราทำดี พูดดี คิดดี เราก็กำลังปลูกเมล็ดพันธุ์แห่งแสงที่จะเติบโตในใจของเราเอง และแสงนั้นจะค่อยๆล้างความมืดที่เคยมีอยู่ภายใน โดยไม่ต้องบังคับ ในที่สุดเราจะเข้าใจว่าชีวิตไม่ต้องแข่งกับใคร ไม่ต้องแย่งแสงของใคร เพราะแสงของแต่ละคนไม่เหมือนกัน ของเราสว่างเมื่อใจสงบ ของเขาสว่างเมื่อใจเข้าใจ เมื่อเรายอมรับในเส้นทางของตน ใจเราจะไม่ร้อน จะไม่กลัว จะไม่ต้องเหยียบใครเพื่อให้ตัวเองยืน เพราะเรารู้แล้วว่า แสงแห่งกรรมจะส่องให้เห็นทุกสิ่ง ทั้งด้านที่มืดและด้านที่สว่าง เพื่อให้เรารู้จักเลือกเดินในทางที่ถูก ทางที่ตรง และทางที่ไม่ต้องเบียดเบียนใครอีกต่อไป ในโลกยุคนี้มีคนมากมายที่พยายามดัง โดยไม่รู้ว่าตัวเองกำลังดับ ดังด้วยการเหยียบคนอื่น ดังด้วยการพูดให้คนอื่นดูแย่ ดังด้วยการสร้างภาพว่าตัวเองเหนือกว่า แต่ภายในกลับว่างเปล่า เพราะแสงที่ได้มาจากการดึงแสงของคนอื่นนั้น มันไม่ใช่แสงแท้ มันคือแสงหลอก แสงของอัตตาที่หลอกให้ใจคิดว่าตัวเองมีคุณค่า ทั้งที่แท้จริงแล้ว ใจกลับยิ่งมืดลงทุกวัน พระพุทธเจ้าทรงตรัสไว้ว่า ผู้ใดสรรเสริญตนโดยดูหมิ่นผู้อื่น ผู้นั้นชื่อว่ามืดในธรรม คำนี้ตรงกับสังคมทุกวันนี้อย่างยิ่ง เพราะคนจำนวนมากกำลังหลงแสงที่ไม่ใช่ของตน เก่งแท้ในทางธรรมะ ไม่ใช่เก่งที่พูดให้คนอื่นแพ้ แต่คือเก่งที่เอาชนะกิเลสในใจตนเองได้ เก่งที่ไม่ต้องยกตนข่มท่าน เก่งที่รู้ว่าความเงียบบางครั้งสว่างกว่าคำพูดที่ดัง เพราะความเงียบที่มีสติคือแสงแห่งปัญญา ส่วนเสียงที่เต็มไปด้วยอัตตาคือเสียงแห่งความหลง คนที่แย่งแสงจากผู้อื่น เขาจะไม่มีวันพบแสงแท้ของตัวเอง เพราะใจที่ยังเปรียบเทียบย่อมไม่สงบ ใจที่ยังต้องเหยียบใครเพื่อยืนย่อมไม่มั่นคง และใจที่ยังต้องให้คนเห็นจึงจะสุข ย่อมไม่รู้จักคำว่าพอ เมื่อใดที่เรายังอยากเป็นคนที่คนพูดถึง อยากให้คนชื่นชม อยากให้คนเห็นว่าเราดีกว่า เมื่อนั้นแสงในใจก็เริ่มดับ เพราะเรากำลังฝากคุณค่าชีวิตไว้ในสายตาคนอื่น ไม่ได้อยู่กับความจริงในตนเอง พระพุทธเจ้าทรงสอนว่า การเห็นโทษในคนอื่นง่าย แต่การเห็นโทษในตนเองยาก เพราะใจเราชอบหาข้ออ้าง ชอบมองออกมากกว่ามองเข้า เราเลยมักเห็นแต่ความมืดของคนอื่น ทั้งที่ความมืดในใจเรากำลังกลืนแสงที่เหลืออยู่ไปทีละนิดโดยไม่รู้ตัว คนที่แก่งแท้ในทางธรรมะไม่ได้แข่งกับใคร แต่แข่งกับใจตนเองทุกวัน แข่งกับความโกรธ แข่งกับความหลง แข่งกับความอยากได้คำชม และเมื่อเขาชนะได้ แม้ไม่มีใครเห็น แม้ไม่มีใครปรบมือ ใจเขาก็มีความสุข เพราะแสงแห่งธรรมที่แท้เกิดจากความสงบ ไม่ใช่จากเสียงสรรเสริญ แสงนั้นต้องไม่อวด ไม่ต้องโชว์ แต่คนรอบข้างจะรู้สึกได้เอง เพราะคนที่มีธรรมในใจจะไม่ต้องพูดว่าตนมีธรรม แต่จะเปล่งความสงบออกมาโดยธรรมชาติ เหมือนดอกไม้ไม่ต้องอวดหอม แต่ลมก็พากลิ่นมันไปทั่ว สังคมทุกวันนี้เต็มไปด้วยผู้คนที่พยายามสร้างแสง ทั้งที่จริงควรเป็นแสง เพราะแสงที่สร้างขึ้นด้วยการเปรียบเทียบ ด้วยการพูดให้คนอื่นต่ำมันสว่างเพียงชั่วคราว แต่แสงที่มาจากการเข้าใจ จากการฝึกใจ จากการไม่เบียดเบียน มันจะสว่างอย่างยั่งยืน คนที่เข้าใจธรรมะจริง ๆ จะรู้ว่าการเหยียบผู้อื่นเพื่อตัวเองดูดี คือการประกาศให้กรรมได้ยินว่าเรายังไม่รู้จักธรรม และเมื่อกรรมได้ยิน มันจะส่องให้เราเห็นบทเรียนในภายหลัง เพื่อให้เราตื่น เพื่อให้เรารู้ว่า แท้จริงแล้วแสงของเราคือสิ่งที่ต้องสร้างจากภายใน ไม่ใช่ขโมยจากภายนอก ในทุกครั้งที่เรารู้สึกอยากพูดลดค่าคนอื่น อยากแสดงให้คนเห็นว่าเราดีกว่า ขอให้หยุดสักนิด หายใจลึกๆ แล้วถามใจว่าเราทำเพราะธรรมหรือเพราะอัตตา ถ้าทำเพราะธรรมใจจะสงบ ถ้าทำเพราะอัตตา ใจจะร้อน และเมื่อใจร้อน นั่นคือสัญญาณว่าเรากำลังเดินห่างจากธรรม เพราะความร้อนของใจคือเปลวไฟแห่งกิเลสที่กำลังเผาเราอยู่เงียบๆ พระองค์ตรัสว่า ความชนะที่ชนะใจตนเป็นชัยชนะที่ยิ่งใหญ่กว่าชนะคนทั้งโลก เพราะเมื่อใจสงบไม่มีอะไรต้องชนะอีกต่อไป ไม่มีใครต้องแพ้ และไม่มีใครต้องเหยียบใครเพื่อจะอยู่เหนือ แสงที่ได้จากการเหยียบผู้อื่นนั้น มันอาจจ้า มันอาจทำให้เราดูโดดเด่นในสายตาคน มันอาจทำให้เรารู้สึกเหนือกว่า แต่แสงนั้นคือแสงที่เกิดจากไฟของกิเลส ไม่ใช่แสงของปัญญา ไฟนั้นส่องได้ไม่นาน เพราะเมื่อเชื้อหมด ความมืดก็กลับมา และเมื่อความมืดเข้าครอบงำใจ เราจะเห็นตัวเองอย่างแท้จริง เห็นว่าที่ผ่านมาเราไม่ได้ส่องสว่าง เราเพียงลุกไหม้ และสิ่งที่ไหม้ไปนั้นก็คือความสงบของใจเรานั่นเอง พระพุทธเจ้าทรงสอนว่า ความดีที่แท้ต้องไม่เบียดเบียน เพราะความดีที่ต้องทำให้คนอื่นทุกข์ไม่ใช่ความดี แต่เป็นความหลง หลายคนพยายามยกตัวเองให้สูงขึ้น ด้วยการกดคนอื่นให้ต่ำลง พยายามหาความสว่างให้ตัวเอง ด้วยการดับแสงของผู้อื่น แต่แท้จริงแล้ว ยิ่งเราเหยียบคนอื่นมากเท่าไหร่ ใจเรายิ่งจมลึกลงเท่านั้น เพราะทุกการเหยียบคือการสร้างกรรมใหม่ และแสงแห่งกรรมนั้นจะย้อนกลับมาส่องให้เราเห็นตัวเองในวันที่เราอ่อนแอที่สุด วันที่ไม่มีเสียงปรบมือ วันที่ไม่มีใครอยู่เคียงข้าง วันที่แสงปลอมดับลงหมดสิ้น แล้วเราจึงจะรู้ว่า แสงที่เราตามหานั้นอยู่ในใจเรามาตลอด เพียงแต่เราปล่อยให้กิเลสบดบังมันไว้ ชีวิตที่แท้ไม่ต้องการการเปรียบเทียบ ไม่ต้องการการแข่งขัน ไม่ต้องการการเอาชนะใคร แต่ต้องการความเข้าใจ ความเข้าใจในตัวเอง ความเข้าใจในผู้อื่น และความเข้าใจในเหตุและผลของกรรม เมื่อเราเข้าใจเช่นนี้ เราจะไม่กลัวความเงียบ ไม่ต้องการคำชม ไม่อยากอยู่เหนือใคร เพราะเรารู้แล้วว่า ทุกชีวิตกำลังเดินทางในเส้นทางของกรรมของตน ไม่มีใครเดินแทนใครได้ สิ่งที่เราทำในวันนี้จะเป็นแสงหรือเงาในวันหน้า ขึ้นอยู่กับการกระทำของเราในปัจจุบัน พระองค์ตรัสไว้ว่า กรรมเป็นของตน สัตว์ทั้งหลายเป็นทายาทแห่งกรรม คำนี้ไม่ใช่คำขู่ แต่คือความจริงที่สุดของชีวิต แสงแห่งกรรมไม่เคยลำเอียง มันส่องให้เห็นสิ่งที่เราทำจริง ไม่ใช่สิ่งที่เราพูด ไม่ใช่ภาพที่เราสร้าง มันส่องด้วยความเที่ยงตรง และเมื่อมันส่องย้อนกลับมา ผู้ที่เคยหลงก็จะได้เห็นว่า ความสุขที่ได้จากการเบียดเบียนนั้นสั้นเพียงใด แต่ความสงบที่ได้จากการไม่เบียดเบียนนั้น ยาวนานเพียงไหน ผู้ที่เข้าใจจะเริ่มเปลี่ยนจากการอยากชนะมาเป็นอยากเข้าใจ จากอยากเด่นมาเป็นอยากสงบ จากอยากให้คนยอมรับมาเป็นอยากให้ใจยอมรับตัวเอง การเปลี่ยนนี้แหละคือจุดเริ่มต้นของการตื่นรู้ เป็นแสงแห่งธรรมที่แท้จริง ซึ่งพระพุทธองค์ทรงส่องให้เห็นมานานกว่า 2,500 ปี เมื่อเรารู้เช่นนี้ ขอให้เริ่มฝึกจากสิ่งเล็กๆ ในชีวิตประจำวัน เริ่มจากการไม่พูดทำร้ายใคร ไม่ดูถูกใคร ไม่เอาชนะด้วยคำพูด ไม่หัวเราะเยาะความล้มเหลวของผู้อื่น แต่ให้ใช้คำพูดเป็นแสงแห่งเมตตา ใช้การกระทำเป็นแสงแห่งธรรม ใช้ใจที่อ่อนโยนเป็นแสงที่ปลอบประโลมโลก เพราะในที่สุดแล้วไม่มีใครจำได้ว่าคุณเคยดังแค่ไหน แต่ทุกคนจะจำได้ว่าคุณทำให้เขารู้สึกอย่างไร และแสงแห่งความดีที่เราส่งต่อ จะกลายเป็นพลังแห่งบุญที่ส่องย้อนกลับมาหาเราอย่างอ่อนโยนเสมอ อย่ากลัวที่จะเงียบ อย่ากลัวที่จะถอย อย่ากลัวที่ไม่เป็นที่สนใจ เพราะความเงียบคือที่พักของใจ ความถอยคือพื้นที่ของสติ และการไม่เป็นที่สนใจ คือโอกาสของการมองเห็นความจริง พระพุทธองค์ไม่เคยสอนให้เราเด่น แต่ทรงสอนให้เราดับ ดับความหลง ดับอัตตา ดับความอยากเหนือคนอื่น เพราะเมื่อดับสิ่งเหล่านี้ได้ แสงที่แท้จะเกิดขึ้นเอง ไม่ต้องสร้าง ไม่ต้องแย่ง ไม่ต้องขอจากใคร มันจะเปล่งออกมาจากใจที่สะอาด ใจที่ไม่เหยียบใคร ใจที่รู้ว่าความสุขแท้เกิดจากการอยู่ร่วมโดยไม่เบียดเบียน ขอให้ทุกท่านจำไว้ว่าแสงแห่งความดีไม่ต้องรีบ ไม่ต้องเร่ง มันจะส่องเมื่อถึงเวลา และเมื่อมันส่อง มันจะไม่ดับ เพราะมันคือแสงแห่งกรรมดีที่เราสร้างขึ้นด้วยมือและใจของเราเอง ขอให้ทุกท่านใช้ชีวิตด้วยสติ ด้วยเมตตา ด้วยความเข้าใจในเหตุและผลของการกระทำ จงทำให้ทุกวันเป็นวันที่ใจไม่ต้องเหยียบใครเพื่อจะยืน แต่ยืนได้ด้วยความดีของตน เพราะสุดท้ายแสงแห่งกรรมจะส่องให้เห็นว่า ผู้ที่ไม่เหยียบใครเลย คือผู้ที่สูงที่สุดในทางธรรม ขออนุโมทนาและขอบคุณทุกท่านที่เสียสละเวลามาฟังคลิปนี้ด้วยใจที่เปิดกว้าง ขอให้แสงแห่งธรรมส่องใจท่านให้เห็นทาง ให้ท่านมีสติในทุกการกระทำ มีเมตตาในทุกลมหายใจ และมีปัญญาในทุกการตัดสินใจ ขอให้ทุกท่านเป็นแสงที่แท้ แสงที่ไม่ดับ และแสงที่ส่องให้ผู้อื่นเห็นทางแห่งธรรมได้เช่นกัน